เบาๆสวัสดีพี่พี่สมาชิกนะครับผมเนาะมาเจอกันอีกแล้วสำหรับแนวทางฮานอยสถิติผมประจำวันจันทร์ที่สองนะครับกุมภาพันธ์หกเก้านะครับทางช่องอ่า อบ่าวเลขเด็ดนั่นแหละนะครับผมเนาะอ่ะก่อนอื่นอบ่าวก็สวัสดีนะพี่พี่สมาชิก เอฟ ซี ครับประจำนครสวัสดีนะครับพี่พี่สมาชิกผู้ที่เข้ามาติดตามใหม่ด้วยนะครับผมเนาะอ่ะนะครับตามกันต่อนะครับสำหรับแนวทางฮานอยวันนี้ซึ่งฝั่งนี้เป็นแนวทางฮานอยสถิติผมนะนะครับวันนี้ก็คัดเน้นเหมือนเดิมคัดเน้นคือเก่านะครับถ้าเกิดชื่นชอบก็อย่าลืมฝากกดไลค์นะครับกดแชร์กดติดตามเนาะกดกระดิ่งกดการแจ้งเตือนไว้นะครับเวลาผมอัปโหลดคลิปใหม่ๆมาชิกจะได้ไม่พลาดแนวทางจากอบ่าวนะครับผมช่วงนี้อาจจะโหลดช้านิดหนึ่งนะมาชิกนะเพราะว่าเอ่อนะครับ โหลดเน็ตมือถือมันก็เลยช้านิดหนึ่งแต่ว่าลงคลิปเป็นประจำทุกวันในมาชิกนะเนาะก็ขอบคุณมาชิกเพื่อเรื่องการที่ยังติดตามและยังส่งกำลังใจวันนี้ผมจุดธูปมงคลปู่ท้าวเวสสุวรรณโนนะสำหรับวันนี้ถ้าเกิดชื่นชอบก็อย่าลืมไปติดตามรับชมเป็นแนวทางมงคลเนาะเพื่อหนุนโชคหนุนดวงในมาชิกนะครับแล้วก็เราพัฒนาด้วยนะทุกๆแนวทางวันนี้ถือว่าคัดเน้นหมดนะนะครับชื่นชอบส่วนไหนก็ดูแล้วกันสำหรับวันนี้คัดแล้วนะครับผมเนาะอ่ะเดี๋ยวมาดูสรุปผลเมื่อวานสำหรับแนวทางฮานอยสถิติว่าเป็นอย่างไรพิสูจน์เป็นแนวทางนะแนวทางมีเข้ามีหลุดนะครับผมนะครับสำหรับผู้โชคดีบางครั้งอาจจะมีดวงเข้ามาเสริมเข้ามาเกี่ยวข้องเนาะสำหรับทางผมก็คัดแล้ว บี ที แปดสองเจ็ดนะบ้านเขียวผมอ่ะมาดูสรุปผลนิดหนึ่งนะเมื่อวานโอ้โหเมื่อวานค่อนข้างที่จะเหนื่อย นะครับสำหรับเมื่อวานนะสำหรับแนวทาง ฮานอยเมื่อวานนะครับผมเด่นแปดกับหก หกกับแปดนะสำหรับเมื่อวานเป็นมัดรวมนะครับผมเนาะ สรุปผลก่อนนะครับ สรุปผลเหมือนเดิมนะครับ เป็นมัดรวมนะเทียบเคียงสีน้อยน้อยกิจนะพิเศษปกติแล้วก็ วี ไอ พี นะแต่ก็ นะครับนำผลกาชาดนะครับ มาอ่านที่เก่านั่นแหละนะครับ นะครับ น้อยกิจเนาะ นะครับนะครับ นะครับน้อยกิจแล้วก็พิเศษเนาะ ปกตินะ แล้วก็ วี ไอ พี นะครับเทียบเคียงสีน้อยคือเก่าเนาะนะครับอ่านอยกิจเมื่อวานนะครับผมศูนย์เจ็ดห้าหนึ่งแปดนะ นะครับสำหรับอ่านอยกิจเมื่อวานนะครับผมแล้วก็พิเศษนะสามเจ็ดสามสี่ห้า ปกตินะ สามเจ็ดเจ็ดศูนย์สาม นะครับ วี พี หกห้าหนึ่งหกห้าเนาะ สำหรับ วี ไอ พี นะครับฝั่งนี้มีเด่นตารางนะมาเช็คนะครับสำหรับฝั่งนี้เนาะ นะเดี๋ยวมาดูสรุปผลกันเมื่อวานว่าเป็นอย่างไรนะครับทำเต็มที่แล้วสำหรับเมื่อวานอ่ะนะครับอ่าแปดกับหกหกกับแปดเนาะนะครับสำหรับตัวเด่นนะนะครับกระชากเมื่อวานนะครับอ่าแปดหกเจ็ดโอ้โหกระชากเมื่อวานแปดหกเจ็ดเลยนะครับ นะครับผมมีแต่แปดเก้าเนาะนะครับแล้วก็แปดศูนย์แปดหนึ่งนะครับ อ่ากระชากไม่ลงเนี่ยมาเช็คหกศูนย์หกศูนย์ก็ไม่มีนะ นะครับหกไปหกสองหกสามหกสี่ไปนู่นเลยเออนะครับแปดกับหกก็ถือว่า แปดหลักร้อยเนาะนะครับหกลงอ่ะนะครับน่าคิดอ่ะ อ่าศูนย์เจ็ดห้าแปดหนึ่งศูนย์เจ็ดห้าหนึ่งแปดเนาะเอามาชุดนี้นะครับศูนย์เจ็ดห้าไม่มี นี่ก็ไม่มีนะครับอ่าหนึ่งแปดแปดหนึ่งเนาะมาชุดนี้แปดหนึ่งนะครับตารางก็ นะนะครับ โอ้โหน้อยกิจนะครับสำหรับเมื่อวานนะ เครื่องขาตั้งกล้องนิดหนึ่งเนี่ยมาเช็คพอดีแบตหมดชาร์จแบตไว้ อ่าแล้วก็พิเศษนะสามเจ็ดสามสี่ห้าเนาะสามเจ็ดสาม อันนี้แปดสามหกสามดูดินะครับสี่ห้าก็ไม่มีนะมาเช็คตารางเอ้ยนะครับแปดกับหกเนาะนะครับอ่าปกติอ่ะ สามเจ็ดเจ็ดศูนย์สาม สามหนึ่งโอ้นะครับแปดกับหกนะ นะไม่ลงนะครับแล้วก็ วี พี หกห้าหนึ่งหกห้านะครับหกห้าหนึ่งหก แล้วก็หกสี่อันนี้หกสองหกสามหกสี่นะครับ เสียดายมากเลยนะครับ หกลงเนาะนะครับ นะครับอ่ะก็ทำเต็มที่นะสำหรับอ่าเมื่อวานนะมาเช็คขออภัยพี่ปวีด้วยไม่ลงนะครับเมื่อวานนะมาเฉพาะในตัวเด่นอ่ะนะครับก็ ทำเต็มที่แล้วสำหรับเมื่อวาน ตารางก็นะครับหกสี่ไปไม่ถึงหกห้าเอ้านะครับวันนี้ตามมาต่อในมาเช็คสลับวันนี้เนาะ คัดเหมือนเดิมนะคะแนนเหมือนเดิมนะนะ ถ้าเกิดชอบก็แค่ไปจดไปนะครับสำหรับวันนี้เนาะ นะครับตามกันต่อนะครับ ฮานอยสถิตินะนะครับสำหรับช่วงทางวันนี้นะครับในทูปมงคลปู่เวสสุวรรณโนนะเกิดจะชอบอย่าลืมไปติดตามรับชมเนาะนะเพื่อ ปู่เวสหนุนโชคหนุนดวงนะเมื่อวานไม่ได้จุดนะครับผม ฮานอยสถิติเนาะวันที่อ่า สองทับ สองทับหกเก้านะนะครับวันนี้นะนะครับ วันที่สองทับสองเลยนะนะฮะเบิ้ลจะลงไหมวันนี้อ่าเดี๋ยวมาลุ้นกันนะครับ อ่ะนะครับคิด มือเลยเพราะไม้บรรทัดผมยาวมากเลยอ่ะมาดูตัวเด่นนะสำหรับสายออกกำลังกายนะครับผม เด่นนะ ผมเด่นนี้นะสำหรับวันนี้นะครับ หก กับเจ็ดนะนะผมเด่นหกกับเจ็ด เจ็ดกับหกนะในตัวเด่นนะตรงใจไม่ตรงใจแค่เลยวิธีปลอดภัยคือในตัวเด่นเนาะสำหรับสายออกกำลังกายนะบางทีเข้ามาเป็นคู่นะครับแล้วก็ตามด้วยสองตัวเด่นเด่นสองตัวนะ นะสองตัวเด่นเนาะ สองตัวเด่นเด่นสองตัวนะครับเด่นหกนะ หกเก้า หกศูนย์ หกหนึ่งนะนะครับอ่าและเด่นเจ็ดอ่ะ เจ็ดสอง เจ็ดสาม เจ็ดสี่นะนะครับเบิ้ลนะ หกหก เจ็ดเจ็ดนะสลับในทางเบิ้ลในมาชิกนะครับสายฮิมาชิกนะนะครับอ่า อยากชมแบบ เลขวิ่งผมนะนะครับไปชมที่ช่องทาง เลขเด็ดบอทีนะนะครับผมเน้นเด่นตัวเดียวนะครับ พี่ปกวีนะครับอ่าทำไมต้องให้ไปชมทางนู้นเพราะทางนู้นเป็นช่องสำรองผมนะครับทำไว้ก็เลยนะไปลงเฉพาะฮานอยแล้วก็เน้นเลขวิ่งด้วยนะครับถ้าเกิดจะชอบเลขวิ่งนะครับก็อย่าลืมติดตามรับชมทางนู้นเนาะนะครับ เราต้องทำช่องสำรองไว้หลายๆช่องในมาชิกนะเนาะนะครับเผื่อช่องมีปัญหาเนาะนะครับอ่ะนะครับ อ่า มาดูในตัวเน้นนะนะครับผมหกเจ็ดเจ็ดหกบางทีเข้ามาเป็นคู่ในมาชิกนะเนาะก็หกเก้าหกศูนย์หกหนึ่งเนาะนะครับอ่ะมาดูในตัวเน้นนะครับ เด่นหกวันนี้ผมเน้นหกหนึ่งนะ เดินทางไปอย่าลืมเดินทางกลับระวังกระดกหัวหน่อยนะครับบางทีต้องระวังในตัวรองด้วยแล้วก็เด่นเจ็ดอ่ะเจ็ดสองเจ็ดสามเจ็ดสี่นะนะผมเน้น เจ็ดสามสามเจ็ดทุกๆตัวเลขถือว่าคาดหมดในมาชิกนะทั้งพระเอกพระรองเนาะเบิ้ลหกหกกับเจ็ดเจ็ดนะวันนี้ยังไว้ใช้ไม่ได้วันนี้วันจันทร์ด้วยนะครับวันที่สองเดือนสองอ้าวเบิ้ลจะลงไหมสลับวันนี้อ่าเดี๋ยวมาลุ้นกันนะครับวันจันทร์เด้ออ่าแคบเลยนะครับสลับในชุดจับคู่เด่นสองตัวเนาะ แล้วก็ตามด้วยสามตัวเด่นเนาะ สาม ตัวเด่นเนาะ สามตัวเด่นสามตัวนะครับ สองหกเก้านะแล้วก็ ศูนย์เจ็ดสามนะแล้วก็ สี่หกหนึ่งนะสลับไปชุดสามนั่งก็สามชุดอีกที่เก้าสามชุดเหมือนเดิมนะครับผม เป็นปากกาสีแดงก่อนใจล้มๆฝั่งนี้จะมีเด่นตารางมาสินะครับผม เมื่อวานนี่นะครับพี่ปกวีไปทางช่องทางอ่าเลขเด็ดบอทีเนาะนะครับผมเน้นที่สามเด่นสามเมื่อวาน พี่ปกวีนะใครยังไม่ติดตามรับชมช่องทางฝั่งนั้นอย่าลืมไปติดตามรับชม เป็นช่องสำรองผมนั่นแหละนะครับ อ่ะนะครับมาดูตารางวันนี้กันนะครับ ตารางวันนี้นะนะครับที่ มีนะครับ หกเนาะอ่า มีหนึ่งนะครับ มีเจ็ดนะครับผมแล้วก็มี สี่นะ มีสามนะครับสลับเรียงตารางนะนะครับผมอ่ะนะครับเดี๋ยวผมย้อนอีกรอบหนึ่งนะสลับในทางฮานอยสถิติผมประจำวันจันทร์นะครับที่สองนะครับ กุมภาพันธ์หกเก้าเนี่ยมาชิกนะครับเนาะนะครับคาดแล้วสลับวันนี้นะตรงใจไม่ตรงใจแคบเลยหกกับเจ็ด เจ็ดกับหกนะในตัวเด่นนะครับผมวิธีปลอดภัยคือในตัวเด่นเป็นมัดรวมนะนะครับหกเก้าหกศูนย์หกหนึ่งเจ็ดสองเจ็ดสามแล้วก็เจ็ดสี่ผมเน้นหกหนึ่งกับเจ็ดสามนะเดินทางไปอย่าลืมเดินทางกลับจะปลอดภัยช่วงนี้ระวังกระดกหัวหน่อยเด้อนะครับผมหกหกกับเจ็ดเจ็ดนะสลับในทางเบิ้ลนะครับผมอ่ะแคบเลยนะครับสามชุดจากผู้เด่นสองตัวและสามตัวเด่นก็มีสองหกเก้าศูนย์เจ็ดสามแล้วก็สี่หกหนึ่งอันนี้คือสามนั่งเนาะตารางมีหนึ่งมีหกมีเจ็ดมีสี่มีสามตารางชอบตารางแคบตารางชอบจากผู้เด่นแคบจากผู้เด่นช่องสามที่นั่งแคบสามที่นั่งวิธีปลอดภัยก็คือในตัวเด่นสลับสายออกกำลังกายเนาะนะครับยังไงวันนี้ขอเป็นวันดีๆใส่ฮิมาชิทุกคนไปด้วยกันละกันสำหรับวันนี้ขอให้มาสองที่นั่งสามที่นั่งสำหรับวันนี้นะครับผมอ่าอันนี้เด่นตารางเหมาะที่สุดสำหรับสายนั่งวินเป็นมัดรวมนะครับผมอ่าขอบคุณทุกคอมเมนต์ดีๆขอบคุณทุกๆการไลค์การแชร์จากฮิมาชิด้วยนะขอบคุณทุกๆการติดตามจากฮิมาชิ ที่มาติดตามใหม่ไปด้วยกันแล้วกันนะครับผมวันนี้มีลาวพัฒนาด้วยนะครับแล้วก็ในทางที่ทูปนะครับอ่าปู่ท้าวเวสสุวรรณโนถ้าเกิดชื่นชอบก็อย่าลืมไปขอพรปู่เวสสุวรรณโนเพื่อหนุนโชคหนุนดวงนะครับอ่ะในเย็นนี้มาลุ้นกันนะครับโชคดีเป็นของทุกคนนะไว้เจอกับผมคลิปต่อไปขอบคุณทุกการติดตามสวัสดีนะครับ